และนี่นะฮะน้ำปลาพริกของร้านนี้ เด็ด
ร้านประจำของแฟนโอป้าทุกคนนะคะ
ของโอป้ากับวดีสองคนครับเท่านั้น
อ๋อเหรอ
เลยครับ หอย
ครั้ง โหให้เยอะด้วย แล้วเขาลวกมาแบบกำลังดีอ่ะ
ใช่ โคตรเดือดเลยฮะ
เหลือเส้นให้เมียด้วยค่ะ
โอเคค่ะ ดีครับ
อร่อยลืมเมียเลยนะคะ
ถ้ามาเจเจแล้วไม่มาเจอร้านนี้นะมาไม่ถึงจริงนะนี่เจ๊อึ่งพี่โต้งกำลังโม่ไปเลยต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งใช่ไหมพี่
รวมมิตรรวมมิตรอันนี้รวมมิตรครับ
นี่เอารวมมิตร และอันนี้คือมันกุ้งแบบ แม่น้ำแบบอย่างดีอ่ะบอกเลยว่าทีเด็ดต้องมากินจริงๆ ปลาหมึกกุ้งเกิ้งอะไร
ขึ้น ป้ายให้แล้วนะ
โอ้โหโอ้โหขึ้นป้ายให้ด้วยประทับใจสุดๆและซีฟู้ดร้านนี้นะฮะ
เห็นยัง
มะนาวแท้ ลูกพี่ครับพี่โต้งวันศุกร์ก็ขายเนาะ
วันขายครับวันศุกร์ก็ขายพี่
วันศุกร์ใครว่างๆแวะมานะฮะ นี่ต้มยำนะฮะลงชามที่จะบอกว่าโคตรหอมเลยอะชามเนี้ยสุดยอดเราไปลุยดีกว่าครับ
ขายของ
ร้านประจำทุกครั้ง
ตามสั่งเจ๊อึ่งนะฮะจตุจักรนะครับโอ้โห
และเมนูนี้ก็ทุกครั้ง
นี่ต้มยำ แล้วดูนะอยากให้ดู นี่น้ำต้มยำที่ผสมมันกุ้งอยู่
ใช่
เข้มข้นมาก และพริกนะฮะ เวลาราดข้าว คือความฟิน มาโกยมา ไปสุดโอ้โหเวลากิน
ไม่ร้อน
3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มครับ เส้นกรอบๆกรุบแบบนี้
ทุกคนน่าจะมีติดบ้านนะบะหมี่กึ่ง
ลุยฮะ อร่อยมาก
อร่อยตรงน้ำต้มยำมันมีแบบมันกุ้งลงไปนี่แหละนะ
ใช่ดูดิมีความเยิ้ม ของหัวจุ้ง
กุ้งลวกกำลังดี
โอ้โหของงับก่อน ลุยฮะ โอ้โห มันโคตรเดือด เข้มข้นมาก โอ้โหถึงเครื่องสุดๆลุยครับ ก็มะพร้าวเห็ดอะไร เนี่ย เปื่อยง่าย
ก็ทุกครั้งเช่นกัน
ลาบหอยแครง เลือดๆเด้งๆเมนูโปรดลุยครับ
ร้านนี้เขาเป็นยำที่ไม่เป็นลาบเป็นยำที่ไม่ติดหวานเลยนะ เผ็ดเปรี้ยว
นัว ต้องรอนะเพราะไม่ต้องทำคนเดียวเลย ลุยครับ
ปากเลอะแล้วค่ะคุณ และอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ไม่อยากให้พลาด
ลาบปลาหมึก เนี่ย หมึกกรุบมาก
รายละเอียดร้านอยู่ที่แคปชั่นนะจ๊ะ ยำมาม่าทะเล
อันนี้คือแบบ โคตรทีเด็ดเลย จะบอกว่ามาทุกครั้งนะฮะต้องกินทุกครั้ง มาร้านนี้เส้นมันกรอบกรุบมากลุยฮะ
ใครมาเสาร์อาทิตย์ก็คิวยาวนิดหนึ่ง ต้องรอใจเย็นๆ ความเครื่อง
เครื่องต่างๆเฮ้ยมันแบบมันไม่ติดหวานอ่ะ เราก็ติดใจ ทั้งจุ้งทั้งหมึกนะฮะ
จะดู
เน้นๆเลย
เครื่องครบ
ก็สั่งเจ๊อึ่งนะเจ๊เจมตำได้สุดยอดมาก
รายละเอียดที่แคปชั่นจ้ะ